ตอนนี้โน้ตใส่กระหนกเข้าไปครับ โอ้สวยเลยก็ พยายามจะให้ใกล้เคียงกับที่วาดมาจากบ้านพักคนชราแต่วาดกับตาตายายๆนะครับ แต่ก็ <laughs> เป็นผักกูดอ่ะอันนี้เป็นกระหนกเปลวกระหนก3ตัวเปลวไว้ อันนี้กระหนกผักกูดนะครับ เป็นลายก้านขด ก็ดูละมุนดีครับ <laughs> ก็พยายามให้ใกล้เคียงผมภาพกัน ภาพลายกัน ถ้าเกิดสนใจไปหล่อเป็นเงินเป็นทองเป็นโลหะ ชนิดไหนก็ติดต่อมานะครับหนูก็ไม่เก่งนะครับ แต่ทำให้ดีที่สุดครับ โอเคครับ เดินเลยครับ ก็รู้สึกมีกลิ่นไอของ วันที่ท่านขึ้นครองราชย์เลย ดูแล้วแบบ มีความรู้สึกอะมีอารมณ์ วาดไม่เหมือนแต่มีอารมณ์นะนี่แหละมันเป็นเสน่ห์ของภาพวาดอะ ไม่ใช่ภาพถ่ายแต่รู้ว่าเป็นมีกลิ่นไอมีจิตวิญญาณของเหตุการณ์นั้นอยู่นะนี่แหละคือเสน่ห์ของภาพวาด นี่แหละคือจิตวิญญาณอะไรบางที่เขาบอก โอเคครับ ขอให้องค์ร.9คุ้มครองทุกคนมีโชคมีลาภสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ นะครับที่วาดมาจาก บ้านพักคนชราครับ ป้ามีนวด คุยดังไม่ได้ <laughs> แม่ก็ได้ไรเดอร์เต็มเลย นะส่วนอาหารก้าวเหล็กข้าวหอมลพบุรีครับ ไงมากินข้าวที่บ้านนะครับ ข้างๆข้าวหอมก็จะมีน้ำแพ็คขายส่งแล้วก็มีนวดสปา9เหรียญมีนวดผ่อนคลายด้านหลัง มีคนมานวดมีคนมาเช่าที่ป้าถ้าเป็นโรงนวดแผนไทย เขียนว่าโรงนวด นางโรงนวดนางพญาด้านหลังนะครับ ผมก็ปั้นพระหลังบ้าน บางครั้งจิตหลุดก็อาจจะมีคำพูดไม่ดีกราบขอโทษนะครับ โอเคครับ หลานมานั่งทำการบ้านอยู่แล้วก็มาดูภาพได้มาสั่งงานได้เพื่อไปหล่อเป็นโลหะครับ รับสอนรับงานศิลปะนะครับ ดูการสอนได้ใน YouTube ครับหรือดูงานอื่นได้ครับ อันนี้ก็เป็นงานต้นแบบเพื่อไปหล่อเป็นโลหะเงินเป็นทองเป็นหน้าสำริดนะครับ ร้านทองอยากต้องการ ผลิตภัณฑ์ในร้านก็ติดต่อมานะครับทองคุณเยอะแล้วคุณก็แค่หลอมใหม่แค่เอางานต้นแบบไปทำบล็อกแล้วก็หยอดทองลงไปเท่านั้นเอง นะครับ งั้นมาคุยกันนะครับสงสัย แบนขนาดนี้ต้องลงหล่อจิวเวลรี่แล้วครับ <laughs> หล่อมืออาจจะไม่ไหว หล่อจิวเวลรี่เข้าเครื่องจักรเลย เครื่องจิวเวลรี่ <laughs> หล่อทับต้นเทียนอะไรนะผมก็ไม่รู้ครับ ตัวมั่วครับ <laughs> ไม่เคยใช้ตังค์ไม่พอตังค์ไม่มี โอเคครับขอหยุดแล้วละกันผมก็พยายามปรับให้เท่ากัน ถึงว่าจะปรับอีก โอเคครับ อยู่สวนอาหารข้าวเหล็กข้าวหอมลพบุรีขอองค์ละเก้าคุ้มครองนะครับ ไปแล้ว ร่างกายแข็งแรงมีบุญมีบารมีทุกคนครับ